ความดันขณะหัวใจบีบตัวหรือค่าบนคือ
ขอแนะนำเครื่องวัดความดันโลหิตครับผมที่สามารถอ่านเสียงไทยได้แบบนี้นะครับ
หนึ่งร้อยสิบสามมิลลิเมตรปรอทค่าความดันขณะหัวใจคลายตัว
และเป็นจอแอล อีดี เห็นภาพชัดเจนอ่านค่าง่ายมากเลยครับผมดูสิครับเป็นของ Allwell ท่านผู้ชมวัดค่าแม่นยำมี
หรือค่าล่างคือ หกสิบเก้ามิลลิเมตรปรอทชีพจรของท่านคือหกสิบสาม
อย. เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเป็นของ Allwell ประเทศไทย รับรองเลยครับผมเยี่ยมเลยครับ
ครั้งต่อนาที
ตัวนี้วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ จะเป็นลักษณะจอ อ่า แอล อี ดี แบบนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมถ้าเราปิดนะ ถ้าเราปิดจอก็จะมืดท่านผู้ชมดูสิครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ค่าความดันโลหิตเฉลี่ยค่าความดันขณะหัวใจบีบตัว
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค วิธีการวัดไม่ยากนะครับผม ไปดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ให้นั่งพักในท่าสบายๆครับผม แล้วก็เอาปลอกแขนวัดความดันนะครับ นี่ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เอาสายขึ้นมาด้านบนแบบนี้ พาดไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ สอดแขนเข้าไปท่านผู้ชมครับ ถ้ามีเสื้ออยู่ก็ดึงเสื้อขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ และเอาตรงข้อ อ่า ขอบล่างของ ผ้าพันวัดความดันนะครับ อยู่ที่ข้อพับพอดี ตัววัดจะขึ้นมาสูงประมาณสักสามนิ้วจากข้อพับพอดีท่านผู้ชม วัดช่วงประมาณนี้นะครับผม อย่าวัดต่ำหรือว่าสูงเกินไป ให้วัดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ วางบนโต๊ะ หรือว่าวางบนโต๊ะนะครับ กดปุ่มตรงกลางตรงนี้ท่านผู้ชม อ่า
สวัสดีค่ะ กรุณานั่ง
แล้วก็นั่งพักสบายๆ
สบายๆ อย่าเคลื่อนไหวและสนทนาขณะวัดความดันนะคะ
รุ่นนี้เป็น เอช เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ตรวจสอบผ้าพันแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจ
นะครับ จอสีดำนะครับผม ก็เลือกได้ในตะกร้าในคลิปนะครับ
จะเริ่มวัดความดันแล้วนะคะ เสร็จสิ้นการวัดแล้วค่ะ ค่าความดันขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนคือ หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างคือ หกสิบเก้า มิลลิเมตรปรอท ชีพจรคือ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที ผลการวัดความดันตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกของท่าน ปกติค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Allwell ขอให้ท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นี่ท่านผู้ชมก็จะอ่านออกมาเป็นเสียงภาษาไทยแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีค่าให้ด้วยท่านผู้ชม ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้กับตัวแอปมือถือของเรานะครับ วัดค่าได้ หรือจะจดไว้ก็ได้ท่านผู้ชมบางคนก็สะดวกจดเนาะ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าถ้าในเป็นอสมหรือว่าท่านใดต้องการซื้อไว้ติดบ้าน ติดตัวไว้ ใช้ในการวัดความดันที่ค่อนข้างจะวัดค่าแม่นยำ แล้วก็มีอย.เรียบร้อยของ Allwell ท่านผู้ชม ตัวนี้ผมก็ขอแนะนำ เพราะว่ามี อย.
เป็นของ Allwell ประเทศไทย วัดค่าแม่นยำ อสม ก็นำไปวัดกับผู้ป่วยได้ท่านผู้ชม อันนี้ก็โอเคเลยนะครับผม แนะนำกันเลยราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆท่านผู้ชม เป็นรุ่น เอช เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลือกซื้อกันได้ จะมีตะกร้าบางทีจะมีอ่าอีกแบบก็เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็อีกแบบหนึ่งก็เลือกซื้อกันได้ในตะกร้าในคลิป มี อย. เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน เยี่ยมเลยครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขและสุขภาพดีครับผม สวัสดีครับ